เห็นกู ไอดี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  The Boss Coven The Boss Coven ส่งเมนูส่งเมนูอะไรก็ได้อะไรก็ได้อะครับเปี้ยง ยัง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 เพราะว่าเรามีโอกาสอีกหนึ่งรอบถ้วนนะครับ คนสั่งเมนูแม่งอยู่กันครบเลยด้วยว่ะคนสั่งไม่ท้อนะครับคนทำก็ไม่ทิ้งนะครับคนทำก็กดยอมให้เรื่อยๆนะครับ <laughs> ไม่อะไร ซ้ำเหรอ too much value ซึ่งผมอยากเล่นบอร์ดริวหน้าแล้วหยิบ too much value มากเลยผมโคตรชอบ too much value เลย What the wait What the wait มันได้บาทเดียวอะเราไม่มีอะไรบาทเดียวอะ too much ครับนี่คือวิธีเล่นโอ้โหแม่งเสือกได้ซ้ำมันต้องลงตัวไม่ซ้ำใช่ไหม
仲間2025。
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้เติมได้ 24 ชั่วโมง สามารถเติมเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม TFT แถมเติมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม แถมจ่ายได้หลายช่องทางทั้งเว็บไซต์และ LINE จะเติมเกมทั้งทีให้นึกถึง Richman Shop ได้รับแต้มส่วนตามจำนวนแชมเปี้ยน2 2ที่ที่ไม่ซ้ำเสือกได้ตัวซ้ำไอ้สัตว์ เสือกได้ตัวซ้ำเฉยผมเคยเล่น too much value อะแบบเลเวลไม่ว่าเลเวลอะไรก็ตามผมลงแต่ตัว2บาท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 เพื่อเก็บแต้มสุ่มไปเรื่อยๆแล้วตอน 4-1 ขายทิ้งแล้วก็ all in จากแต้มสุ่มที่ได้มาโคตรมันเลย เราเหมือนหยิบ trade sector มานั้น trade sector ที่เก็บแต้ม roll ไปใช้ตอน 4-1 อะไรเงี้ย roll มันจัดมันเยอะกว่า trade sector นะอย่างนี้ผมจะได้6ก็เป็น8ป่ะอ่ะ7เหรอ ได้รับแต้มสุ่ม1อ๋อ2 2ได้1 2ได้1คือถ้าจะ value เราต้องลง4 4ได้2 4ได้2 4ได้2ไปเรื่อยๆอันนั้นคือ value สุดๆเลยแต่มันไม่มาเลยถ้าเวล6ใช่ป่ะเวล6คุณลง6 6ได้3 6ได้3รอบละ3 3 3 3 3มันได้ต่างเลยไม่ได้ป่ะได้รับแค่แต้มสุ่มได้รับ unit 2ทอง2ตัวอันนี้ต้นเกมขี้โกงนะเฮนเลียนเพราะว่าเขาฆ่าเราแล้วเราก็ summon ออกมากีกี้มาสู้เขาก็สู้เรายาก เนี่ยอย่างเงี้ย4ผมเล่นได้เลยก็คือไอ้นี่1 2เชวนา3 4เนี่ยได้ละไม่ต้องสน trade พี่ไม่สน trade หน่อยเหรอเอาจริงถ้าสน trade ก็เราชนะอยู่เนาะเราควรสน trade หน่อย หรือว่าลงแจ็ควะ ลงแจ็คหรือแอนิมา แจ็คได้อะแจ็คมัน2ดาว ไม่เล่นไม่เล่นแพ้ขายใครอ่ะแพ้ขาย Vayne ได้เอ้ยแต่ว่า อ๋อผมลง4ตัวเออถูกแล้วเราควรจะลงเป็นเลขคี่นะครับตัวละคร2บาท1 2อ่ะใช่ทีนี้ผมจะแต้มจาก8จะกลายเป็น10บวก2ไปเรื่อยๆหยิบอะไรกลางล็อตกลางสุดเพราะว่ากุนซู Vayne หรือว่า Angel Star ลิโอนาก็ได้ตามเมนูที่สั่งไว้หรือแม้แต่กุนซูอเฟริออสก็ได้ได้หมดเลยแต่เดี๋ยวบอสมาผมเล่น Vayne ให้ก่อนนะเพราะว่าเขาสั่งมาก่อนไม่ได้ล็อตอะ no lot no party เพนกู The Boss หรือโคเว่นก็ได้ โอเค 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 มาละ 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 หลังตรงเลย มาละคนดูมาละ ผมพูดแค่นี้ว่ามาละ มันมาละ เป็น The Boss Vayne เนาะเอา Vayne เวอร์ชันไหนดีวะ Vayne เวอร์ชันอนิมารีโลเหรอ ผมอยากเล่น Vayne แวนอะ Vayne แวนดีกว่า Vayne แวน Slayer Slayer น้อยๆ Slayer 4แวนไม่4ก็6 Vayne แวน Vayne แวนยินดีกับเจ้าของเมนูด้วย ยังไม่ใส่ที่ Vayne นะ เพราะเราไม่มีผมยังไม่มีไอเทม Vayne ไม่อยากใส่ ผมไม่อยากใส่กุนซู Vayne ว่ะ ผมอยากใส่ The Boss ทั่วไปที่ผมชอบใส่IE กับอะไรก็ได้กันหนึ่ง นี่ไงแวน Vayne แวนอ่ะ เวก้าไม่เอา2 บาทเหมือนกันเฮ้ยแต่ว่าโหผมอยากโลภไปนี่มากเลยว่ะคนดู แต่ว่าโลภไปหมายถึงว่าไม่อยากลงเวล6แล้วลง2 บาทล้วนอะแต่ขึ้นตอนนี้ไปมัน ตังมันแย่เกิน แวน2 บาทจริงก็มีทั้ง2ตัวนี่หว่าเหลือแต่บอสเฟบอสเฟไว้ก่อนไง คนนี้สั่งก่อน first come first serve เพราะว่าเมนูมันคล้ายกัน The Boss คล้ายๆกัน เดี๋ยวหน้า2แวนอันนี้ผมมีแบดมีทั้งแบดมีทั้งแวนผมลงเพราะมัน2ดาว เหตุผลไม่มีอะไรมากถ้างั้นเวก้าไม่เก็บแล้ว รอได้ตังค์อาจจะซื้อบาร์มจริง Slayer ผมว่าไม่ต้องเยอะเลยก็ได้แบบมันไม่จำเป็นเอาแวนมายื้อให้เวนยิงดีกว่าเล่นเหมือนคอกเมาเมื่อกี้แวน6 Slayer 2อะไรเงี้ยมาทำ3ดาวเยอะๆขายค่ะโอเครอบหน้า50 บาทคนดูเวนต้องเป็นจูกันเล็ตอะ แต่มีกุนซูนะกุนซูก็ได้อะทำไมเวนต้องกุนซูด้วยวะนี่ผมแม่งไม่ค่อยชอบ The Boss กุนซูเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกัน หลังจากลองมารู้สึกเฉยๆกับ The Boss กุนซูมากเลย เหลือครีครับเหลือครีเราต้องกำหมัดไว้ อันนี้ได้กากอยกับบูบับผมว่าเราไป Adaptive กับไอ้นี่ง่ายกว่า เพราะว่ากากอยแล้วเหลือบูบับมันแย่เกิน เป็นไอเทมแทงอีกฝั่งหนึ่งเลย แต่ไอเทมแทงฝั่งนี้ต้องยืนแถว2นะ Adaptive Helm แถว2แถวหลังมันได้ mana มากกว่า ไม่อยากได้ mana ไวมาละจู้มาละจู้ Ascension ไม่เอาฮิวเอาได้ อันนี้ก็ได้ปะสร้างความแตกเพิ่มเติม100%เพราะว่าเวนตีเร็วอะ ผมอยากขึ้นเลเวล6ก่อนนะ ถ้าเวล6ใครไม่เล่น ชาวนาไม่เล่น1 2 3 4 5
Secrets are queens better saved.
6 ลงอย่างนี้เหรอ ลงเพื่อเอาแต้มโลเนี่ย1 2 บาท2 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 บาทผมได้แต้มโลแบบโคตรฉ่ำเลย ถ้า Vayne The Boss ไม่เก่งเลี้ยวไป The Boss เฟได้อยู่ส่งนะฮะไอโพโลคือคนสั่งเวนเหรอ มันคนละคนไม่ใช่เหรอ คนสั่งเวนกับคนเนี้ยคุณคือคนละคนไม่ใช่เหรอแม่ผมเล่นเวนนั่นแหละ ตอนนี้แต้ม16 16 17 18 19รอบหน้าผมจะเป็น19แต้มโลมี19แต้ม แต่ไอ้เชี่ย19อ่ะถ้า19คือผมอยู่ในจุดแต้มที่ดีแล้วผมไม่เล่นตัวผมไม่ต้องการแต้มโลเยอะขนาดนี้แล้วเยอะเกินก็คือเราขายตัวที่เราไม่เล่น เราลงแวน4
I must not fall.
อ่ะ แต้มโลเยอะเกิน คนละคนหาแนวร่วมให้ชกอีกแล้วเหรอหาแนวร่วมอะไรก็พูดไปแล้วไม่เลี้ยวอะไรทั้งนั้นนะอันนี้2 บาทผมเหลือกี่ตัว2 บาทผมเหลือแค่2ตัวเราจะได้แต้มโลแค่อันเดียวจริงๆผมสามารถ2 บาท4ตัวได้ใช่ไหม ก็คือเวนสกาเนอร์ลาร์ดใครคนวะเวนสกาเนอร์ลาร์ดอีกคนหนึ่งไม่ได้นะวะอีกคนหนึ่งต้องหา2 บาทมั่วๆมาลงแทนเหลือหมัดอ่ะเอ้ยเหลือดาบถ้าไม่ได้ดาบผมยอมหยิบล็อตนะ ผมต้องการให้ skill The Boss มัน critical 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 เฮียแม่งไม่ได้อะไรเลยอ่ะ เชนเบลของแทงไปครับเนี่ยอันนี้2 บาท2 บาทมีแค่2ตัวลงลาสเป็นตัวที่3แล้วเราต้อง drop ตัวหนึ่งเพื่อลงตัวที่4เพื่อใช้ too much value อย่างน้อยได้โลฟรี2ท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 ีทุก turn ต้องได้ลาสก่อนนะได้ลาสก่อนผมถึงจะทำแบบนั้น The Boss 2ต้องได้น้องลาสก่อน น้องลาสมาแล้วก็คืออย่างนี้ อย่างนี้โอเค แต้มโล15ที
I hear the innocent cry out.
ผมแวนครบ6ยังวะครบแล้วใช่ไหมรอขึ้นเวลอย่างเดียว
Let's get cracking.
สายาไม่เล่น
I
อ่ะ ผมจะได้เพิ่มทีละ4โลเรื่อยๆมาแล้วไอ้เดอะบอสปิ้ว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 โอ้ย จะวันเดอร์โฟร์
I love a challenge. Topple their forces.
จะวันเดอร์โฟ ร์
Put a dent in 'em.
สกาเนอร์ใกล้3ครับ สกาเนอร์ใกล้3 Y ไม่ได้ใกล้นะเพราะว่าไม่ได้ลงใช่ไหมอันนี้เฮเลียน2ใช่ไหมนะเฮเลียน2แล้วเฮเลียน1มึงเห็นด้านซ้ายไหมตามึงบอดเหรอเฮเลียน1เฮเลียน1ฟื้นแค่3ตัว เดอะบอสมันฟื้นไม่ได้อยู่แล้ว เดอะบอสมันคือตัวสุดท้ายที่ตายเสมอ มันจะไปฟื้นได้ไงและฉันจะฟื้น หัวใจตัวเอง ได้ไหม และฉัน จะฟื้น ความรู้สึก ของฉัน ได้อย่างไรขาดสองขาดสองขาดสองเฮ้ยผมต้องเอาสกาเนอร์ยืนแถวสองเลยไม่งั้น Adaptive มันเป็นของสองแถวหลัง Adaptive บอกคุ้มเด้อเก็บอะไรไม่ได้เลยเด้อ เก็บอะไรไม่ได้เลยเด้อ ลาดอีกตัวเด้อไม่ทำวายแล้วเด้อทำตัว2 บาทดีกว่าตัวละครหมดเลย เวนวาย อยู่หน้า เดี๋ยวค่อยมานะโอเคปะแล้วค่อยคุยกัน ลาด สกา3ผมไม่มีคีย์ว่ะไอสัตว์ คนดูไม่มีคีย์อ่ะ The hell no คีย์ นี่ไงดาบแล้วผมจะเอาดาบ5เล่มมาทำอะไรวะ เชื่อผมจะเอาดาบ5เล่มมาทำอะไรวะเอาดีๆมันคือมันไม่คุ้มกับบอร์ดผมอะ แสง เดี๋ยวนะตีกับผ้าคลุม ไม่ได้เหมือนเดิม การ์ดเบรก stack เร็วนะกเวน การ์ดเบรกเกอร์เหรอ มันก็ การ์ดเบรกเกอร์มัน stack จากคีไม่ใช่เหรอครับ ไอ้ Striker Fall อะโอกาสคีผมมีแค่ 25% เองนะ ใส่ไปก็ได้อีกแค่ 20% เป็น 40 กว่าเปอร์เซ็นต์มัน stack เร็วยังไงวะผมต้องการ skill ติด critical เว้ย รู้ไม่ใส่ผมพิมพ์ก่อนที่พี่เลือกว่าเซลว่าถ้าเล่น The Boss 2เดี๋ยวไปเห็นเลี่ยน แล้วทำไมผมได้แค่แต้ม2โลวะอ๋อถูกแล้วไอ้นี่1ไอ้นี่2เนี่ยถูกแล้ว ไอ้นี่ไม่เล่นแล้ว แล้วก็ขึ้นวิวได้เลยปะ ปึ้ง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  ฮ่าความครบแล้วครับ ความครบแล้วครับความครบแล้วครับแบกตัวเดียวที่แท้ทรูแวนอนิมาสเลเยอร์เลโกอยากขึ้นไปหาเลเน็กว่ะคนดู ผมชอบการเล่น The Boss โดยมีเลเน็กตันเสมอนะมันสนุกมากเลยเว้ย แบบเริ่มมาปุ๊บ sit up เลยอะ แม่งขี้โกงจัดดาบกับล็อตนะ ดาบอยู่ตัวแพงอ่ะล็อตก็ได้เอาขี้ไอ้ตัดครีหน่อยดู bro ได้ละ นะครับได้แล้วครับคุณซูแสงก็ stack ไวปะทุกวิได้ 14% 14% 14% 14% หลายทีผมเหลือทำอะไรวะคนดูผม3ดาวแค่สกาเนอร์ผมคิดว่าผมพอแล้วนะผมเหลือขึ้นเวลเติมดีมินี่หรือไม่ก็เติม Slayer ให้ AD Vayne เยอะไปเรื่อยๆแค่นั้นนะแล้ว item เรามีอะไรเรามี Warmog นะ ไอ้นี่มันกากอะ เอเวอร์ชาวเดี๋ยวค่อยตีทิ้งจริงๆตีทิ้งพร้อมลาบิปเปอร์ได้เลยนะ เราไม่ต้องการเจาะอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะเราโจมตีความเสียหายจริง true damage มันคือความเสียหายจริง เราจะมีเจาะไปทำไม เรเนกตัน scope weapon อะไรโดน Vayne ยิงนี่แน่ แต่จริงๆรอบที่แล้วที่ผมเล่นที่เป็น Slayer 6ก็ top 4นะแต่ผมว่าอันนี้น่าจะเก่งกว่าน่าจะ ดึง potential ของ Vayne ออกมาได้ดีที่สุดเดี๋ยวรอ item จากคัพเค้กนะครับ Striker Fall ตี4ตีธรรมดา4ครั้งได้ amp 20 เปอร์ การโจมตีติด critical จะมอบตัวคูณความเสียหาย 5% ผมใช่ไหมครับที่ไม่อ่าน Striker Fall มันคือผมเองแหละที่ไม่อ่าน Striker Fall ครับ ใช่ครับตีเรื่อยๆได้ amp เรื่อยๆครับใช่ครับ คิดเยอะๆครับไม่ใช่คิดเยอะๆอ่านเยอะๆอ๋ออ่านแล้วได้แค่นี้ อ่านแล้วก็ได้แค่นั้นก็ได้แค่นั้นครับ ก็ได้แค่นั้นนะครับ นี่ผมเพิ่งรู้ว่าคุณอ่านแล้วนะ เถียงด้วยนะ อีอ่ะเถียงด้วยนะไอสัตว์กูขอด่าตรงนี้เลยกูอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบการโจมตีติด critical จะมอบตัวคูณความเสียหาย 5% แล้วเมื่อกี้ Vayne กูไม่มี cri ด้วยซ้ำให้กูใส่ Striker Fall กับ IE เอ้ย Striker Fall กับกุนซู เรื่องของมึงอะเต็มที่เลยเรื่องของมึงอะแล้วแต่ครับแล้วแต่
Put a dent in 'em.
พูดได้คำว่าแล้วแต่เลยอะเอาที่สะดวกอะเอาที่พี่สะดวกอะวิ แต่มันต้องเป็น carry ตัวหลังใช่ไหมผมได้ Last with Death Blade อะ ที่นี่ตีทิ้ง อู้ ได้ละได้ carry หลังละ เหลืออะไรวะ นี่ก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวผมหาใส่ให้ J4 เดี๋ยว J4 ก็เป็นไอ้นี่เหมือนกัน พี่ฉุนยัง ไม่ฉุนอะ คือถ้าอ่านแล้วเรามานั่งเถียงได้แค่เนี้ย ก็ไปหาข้อมูลเพิ่มซะ เพราะผมเคยพูดแล้วถ้าผมให้ข้อมูลอะไรผิดผมก็ขอโทษ มึงให้ข้อมูลกูผิดแต่มึงขอโทษกูยังอะ กูให้ข้อมูลผิดกูขอโทษเสมออะ กูเป็นคนแฟร์ๆอยู่แล้วอะมึงเอาข้อมูลเหี้ยอะไรไม่รู้มายัดในแชทกูอะ แล้วแม่งไม่ถูกด้วยอะ ขอโทษปะล่ะ ดูทรงก็ไม่น่าขอโทษหรอกอีโก้สูงอีก ไม่สนครับ ก็อ่านมาแบบนี้อะครับ ไม่มีสน pro player สอนมาครับ Striker Fall ตี5ทีครับไม่ต้องสนคีครับ เต็มที่ครับเต็มที่ครับเต็มที่ผมจะรับเองครับเต็มที่ครับเต็มที่ enjoy ครับ enjoy ไปยิงมัน ปิ้วปิ้วปิ้ว นี่ผมว่าบอร์ดนี้มันดึงศักยภาพ Vayne ได้ดีมากเลยว่ะ ด้วยความที่เป็นแวน6อะแบบข้างหน้าเราไม่ตาย Vayne ก็ซัดไปเรื่อยๆอะ อ่านไม่หมดจดดีกว่าครับ จดไปก็ไม่ช่วยครับถ้าอ่านไม่หมดแล้วมานั่งจด ผมต้องเลเวล9เนาะเลเวล9ลงได้ Slayer 4ก็คือ drop ลุงอ้วนกากัดออก มีแต้ม roll ฟรีเก็บเรื่อยๆเลยวะเราได้แต้ม roll ฟรีทีละเท่าไหร่ทีละ2ป่ะเพราะมี2บาทแค่3ตัวถ้ามี4ตัวได้ทีละ2อันนี้ได้ทีละ1นี่ทีละ1ลาวละ1เอ้ยเวล10แล้วหรอพี่ชาย Golden Ox MP เป็นเฟกอะไร something นะครับ แต่ผม Vayne The Boss แม่งกูโดน stun เซจูนี่ เซจูนี่อย่า cast 2อย่าโอเคเซจูนี่ตาย โอ้ย อีโดนเคลฟาดหน้าล้มผมกำลังยิงรัวๆยิงด้วยความรัวเราต้องมี carry 2อ่ะผมยังไม่มี carry 2เลยขอ carry 2ให้ฉันได้ไหมล่ะคองลี่แสง carry 2อ่ะ เหลืออะไรมั่งวะนาฟิลิมอร์กาน่า เคลสตอรี่โคเว่นอะไรอ่ะอ๋อโคเว่นเวกโคเว่นเวกเอ็กโซเทคแล้วก็ ดีวินี่ซินดิเคต เซนนา ขายไปเลยก็ได้ เวล9เลย เซนนาเซต ก็ยังให้ J4 อยู่ดีปะเพราะว่า เดี๋ยวโลมัน เพราะว่าเซตไม่2ดาวถ้าเซต2ดาวค่อยให้เซต ไอเทม J4 ก็แถม J4 สเล4แวน6ด้วยยืนได้นานกว่าเซตอยู่แล้ว ยืนได้นานที่อะไรแม่งล้มไปแล้วแต่สกาเนอร์ยืนอยู่สกา เนอร์ยืนอยู่ผมไม่ไหวผมล้ม เอ้ยผมซื้อมอนโดทำไมมอนโดแทนขายได้อะก็ไม่ผมไม่ได้อยากเล่น Slayer 6อะ
I love a challenge.
เราน่าจะขึ้น10ไม่ได้อยู่แล้ว
Got a whole lot of ugly in my sight.
ช่วยแบกหน่อยจู้ เอ้าใส่ผิดตัว จะใส่จาวันโฟ ช่วยแบกหน่อยจู้ แล้วเราโอ้โหตื่นมาโดนเซจูนี่สตัน แต่เรายังยิงอยู่ ปิ้ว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 ความเสียหายจริงความเสียหายจริง ถึกแค่ไหนก็ไม่สนความเสียหายจริง ไม่สนไม่สนไม่สนเอาชิบหาย ไม่ไหวว่ะ ฮะอยู่หน้าสองเลยได้ ได้แค่นี้ป่ะ <laughs> สุดแล้วคนดูอาเฟแซบกว่าไหมอาเฟแซบกว่าเซแซบกว่า อาเฟมัน skill AOE ไงอาเฟแม่งโหดเว้ย Vayne มันต้องยิงทีละตัวทีละตัวทีละตัวมันกากอะ <laughs> ความกากของมันคือมันต้องยิงทีละตัวทีละตัวทีละตัวอาเฟมันยังมีแบบ skill ระเบิดตึ้ม โดนหลายตัวอะไรเงี้ย ผมทำอะไรอ่ะไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะบิวหน้าก็2แล้วอ่ะมากกว่านี้ก็เซนนา3จาวัน3อ่ะ ดูดเลือดก็ไม่ช่วย ดูดเลือด 15% ไม่ช่วยข้อเสียคือมันยิงทีละตัวนั่นแหละ เกฟนี่ถามเกฟถือว่าเป็นเป้าหมายหลายเป้าหมายนะครับถ้าเกิดมันยืนซ้อนๆกันนะเฮ้ยแต่อะไรอะตือ ผมเพิ่งเคยเห็นคืออะไร ผมเพิ่งเคยเห็น The Boss ที่ตื่นขึ้นมาแล้วก็หลับไปอีกรอบหนึ่ง เพิ่งเคยเห็นนะ เพิ่งเคยเห็น The Boss ที่ตื่นขึ้นมา แล้วก็ลงกลับไปอีกรอบนึง มันหายไปไหนอะ ดักเกิด ไอ้เหี้ยมันหายไปไหนอะ พี่เขาหายไปไหน ซิทอัพเหนื่อยลงไปนอนยาว <laughs> ยี่ตลกว่ะ เอามา ไอ้บอร์ดเซจูนี่นี่แม่งต้องมีควิกซิลถึงจะแก้ได้นะ เพราะว่ามัน The Boss ยังไงมันก็อยู่มุมขวานะครับ อ๋ออันนี้เราเจอ story เวลาเจอมันไม่ติด story เลยมันเลยกากอะเฮ้ย อยาก ไม่ได้ผมกำลังพูดว่าผมอยากเซนนา3ผมอยากเห็นเซนนา The Boss ก่อนไปแน่ๆอย่างสมมติคุณเล่น Vayne คุณเจอแซกคุณก็แทบจะเหนื่อยละต้องมานั่งยิง3ตัวกว่าจะตายเล่นเกมนี่ยิง AOE โป้ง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 สไลด์เข้าหาป้างป้างเพีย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 งเก่งไปเยอะ แต่ว่าอ๋อร่างจริงนึกว่าร่างปลอม อันนี้นาฟิลีนาฟิลี MP ยิงนาฟิลีก่อนดิ มันไม่มีเอดออฟไนท์นะอัดหน้ามันอัดมัน นาฟิลีตาย ไม่มี carry แล้วเอ้ยแต่มันเหลือแมวว่ะ แต่เรามาทูระเบิด โดน ตาย เหลือไว้ทำไมซื้อก็ไม่ได้เนี่ยของเต็มหมดแล้ว item set นินจาเหรอนี่ไง item set นินจาผมเจอละ <laughs> ขี้เกียจหยิบเป็นชิ้นๆนะผมรอดไม่ถึงหยิบเป็นชิ้นๆอยู่แล้ว หยิบอันนี้เลยจบๆเล่นเล่นดั่งว่านี่คือชีวิตสุดท้ายมันคือชีวิตสุดท้ายแล้วแหละครับทำไมรอบนี้ล็อบบี้มันสูสีจังวะ ไอ้เหี้ย Last Stand ยังไม่ตายนี่หว่าโอ้แล้วผมไปเจอ Last Stand เหรอ เอาดีๆ ตลกเลย เจอ last stand ตลกเลยสู้ยังไงมีโอกาสเจอ last stand แล้วก็มีโอกาสเจอ อ่ะ เจอคนนี้ขอเจอคนนี้ขอเจอคนนี้ขอเจอคนนี้ ขอเจอคนนี้ ขอเจอคนนี้ last stand แพ้ last stand เวก มัน last stand เวกไอ้นั่นน่ะ เวกโคเว่นน่ะ แต่รอบนี้ตื่นมาได้ยิงตื่นมาได้ยิง ได้ยิงได้ยิง ได้ยิงไอ้เหี้ยหยุดไอ้ตัวอะไรเนี่ยหยุดดูดิตัวอะไร น้องตัวอะไรตัวอะไร กลัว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 มากกลัว เฮ้ยแต่ผมชนะนะ ไอ้ควายไอ้ไม้จิ้มฟัน <laughs> top 2ไอ้ไม้จิ้มฟันไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยใส่แต่กุนซูงบ้าเปล่า <laughs> หลับไม่อยู่ มันไม้จิ้มฟันน้องเมื่อกี้ ลูกแก้วใครไม่ได้เก็บเอ้าผมที่หนึ่งเหรอ โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้ Vayne The Boss ไม่ค่อยเก่งนะครับไม่ค่อยแนะนำให้เล่นไม่ใช่ไม่เก่งเก่ง ผมใช้คำผิดมาโดยตลอดนะครับไม่โกง มันเก่งแต่มันไม่โกงครับมันไม่โกงมันไม่ได้โกงเท่าพวก The Boss คนอื่นที่เราเคยเล่นนะก็สนุกอะถามว่าสนุกไหมสนุกสนุกดิ damage เหมือนเกาหลัง ผมชนะบอร์ดนี้มาโดยตลอดนะใช่ปะ เพราะผมตื่นมายิงนาฟิลีก่อน มาแล้วครับ เอายิงใครวะน่ะยิงเอ็กโคก่อนโอเคเอ็กโคล้มยิงนิตาลีล้มยิงนาฟิลีนาฟิลี นาฟิลีล้มนาฟิลีล้มยิงอันนี้ ยิงแมว ที่หนึ่งเฉย แต่มา cooking ครับ Let him fucking cook เกมโคตรมัน Vayne the Boss ไม่โกงแต่สนุกคือคลิปมันไม่โกงอ่ะเพราะว่าโกงมันคือเกฟอ่ะอันนี้คือมัน <laughs> สูสีทุกบอร์ดอ่ะมันไม่ได้เหมือนเกฟอ่ะคุณเห็นเกฟ The Boss ป่ะล่ะบ้านเลขสูสีป่ะ ผมว่าเกฟ The Boss บ้านไม่เลขเรียกเลยทุยเกฟ The Boss บ้านผมไม่เรียกสูสีนะครับเรียกโกงอันนี้มันสูสีอ่ะเนี่ยเราเจอยูมิธรรมดาเราก็สูสีเราโอ้โหเราเจอนี่เราเสียวเลยนี่ เราเจอเวกโคเว่นน่ะโหเสียวเลยเสียวเราเจอเคลเราก็เสียวเราเสียวทุกอันน่ะ เกฟไม่มีช็อตที่ฟื้นลงมาแล้วไปนอนต่อนะครับ ลงไปนอนไอ้เดี๋ยวเมื่อกี้เขามาขอโทษเลยใช่ปะขอโทษจริงๆครับมัน stack 4ครั้งเลย20แต่ผมลืมไปว่าใส่ให้ตัว execute ขอโทษจริงๆลืมเล่นไม่ละเอียดเองใช่ครับถ้าคุณใส่ให้ตัว execute แล้วคุณเปิด execute 2 execute skill สามารถติด critical ได้อยู่แล้วแถมคีมันเยอะกว่าชาวบ้านอยู่แล้วตัว execute อะ ยังไงมันก็คุ้มสำหรับเจ้า Striker Fall นั่นแหละหนุกดีนะVayne The Boss ผมเล่นมา2เวอร์ชันแล้วนะครับทั้ง Vayne สเล6แล้วก็ Vayne สเลน้อยเนี่ย Vayne สเลน้อย Vayne เยอะเวสเลน้อยเบื่อเบื่อเบื่อ Vayne slay น้อย Vayne เยอะเก่งกว่า เพราะว่ามันก็คอนเซปต์เดิมๆอ่ะเออคอนเซปต์แบบเอาตัวหน้าดันเข้าไปเราถึก แล้วเราก็ให้ Vayne ยิงไปเรื่อยๆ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 ครับด้วยความที่ Vayne มันเป็น single target อ่ะเออมันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนที่มีRunaan Hurricane ที่ยิงโดนหลาย target ตอนนี้มันไม่มีแล้วมันมีแค่Kraken Slayer ส่วน Kraken Slayer มันไม่เหมาะกับ The Boss อยู่แล้ว เพราะว่าเราทั้งตีทั้ง auto เป็นความเสียหายจริง เราจะเพิ่ม AD ไม่จำกัดไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันเออไม่มีความจำเป็นเออเราแค่ใส่แรงๆมันเข้าไป ก็คีหนึ่งอันอีกอันหนึ่งอะไรก็ได้ครับคี Deathblade คีฮอตคีกุนซูคีจอกอไม่เอามันเป็น true damage อะไรก็ได้อะจริง ๆ มันอะไรก็ได้ก็ไม่ได้ใช่ไหมคีกับแรงๆอ่ะคีฮอตคี Deathblade คี Striker Fall คีก็ได้ IE สองอันอะ IE จูกเลตไอจูกเลตสองอันอะไรก็ได้ถ้าคุณหาได้อะขอแรงๆอ่ะเพราะผมใส่คีเพื่อให้ skill มันสามารถติด critical ได้ แล้ว critical true damage อะมันแรง มันเลยเหมือนเกฟอะคุณเห็นเกฟ skill ติดคีและ critical damage คีขาววะล่ะ โฟมโฟมโฟมอะแรงจัดเกฟ The Boss เกินต้านครับคี true damage 2,000บวกใช่ไงมันเกินต้านนั้นนะ
You must be angel or something. 'Cause you walking.